ครับอันนี้เมื่อกี้ โค้ด F85 นะครับนี้มาดูถ้าเกิดปัญหากับโซลินอยด์ถอยหลังล่ะจะขึ้นโค้ดอะไร นะครับ กับโซลินอยด์เกียร์เดินใส่ถอยหลัง ปุ๊บใส่เดิน ขึ้น F86 นะครับ หมายถึงอะไรเหมือนเดิมครับรอให้มัน แล้วก็กด F86 ก็คือ TM เหมือนกัน Transmission R คือ Reverse นะครับ Solenoid Error นะครับ แล้วก็ไปเช็คที่ตัว Solenoid นะครับ มี F กับ R จำได้นะครับ ตัวนี้คือตัว R นี่ปลั๊กมันรวมเราก็จะอึ๊บเก็บ เสร็จแล้วมาทดสอบ นะครับ ขี่สตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ เดินถอยหลังนะครับเดินหน้า เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเราก็เข้าไปลบโค้ดนะครับที่การลบโค้ดก็ดูจากคลิปที่แล้วนะครับผมโอเคครับ